สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Football World กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้ก็มาเจอกับผมแวน เค เอฟ ซี เช่นเคย แต่วันนี้เราก็อยู่กันในช่วงของคำถามแฟนบอล ซึ่งเราจะเปิดโอกาสให้ท่านผู้ชมทางบ้านถามคำถามเรื่องราวอะไรก็ได้ ที่เกี่ยวกับฟุตบอล แล้วเราจะหาคำตอบมาให้นั่นเอง ใครที่สนใจก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วคอมเมนต์ถามกันมาข้างล่างได้เลย ซึ่งในวันนี้เราจะมาตอบคำถามของคุณ เจ เอ็น ที่ถามเข้ามาว่าทำไมบางทีก็มีฟรีคิกในเขตโทษ ปอลอไม่รู้ว่ามันเรียกว่าฟรีคิกหรือเปล่า ซึ่งเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เราจะมาอธิบายให้ฟังกันว่ามันคืออะไร ในแบบภาษาบ้านๆเข้าใจง่ายๆ และไม่เว่นเวอร์ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า ท่านผู้ชมหลายคนอาจจะเคยได้เห็นการเตะฟรีคิกในกรอบเขตโทษกันใน YouTube ซะส่วนใหญ่ แล้วก็คงตั้งคำถามว่าทำไมมันถึงเป็นอย่างนั้น ถ้ามีการฟาวล์ในกรอบเขตโทษทำไมมันถึงไม่เป็นจุดโทษล่ะ แล้วทำไมมันถึงไม่ค่อยมีให้เห็นเวลาเราดูบอลกันสดๆ ต้องอธิบายก่อนเลยว่าคุณเจนเข้าใจถูกแล้วครับ ไอ้วิธีการ set play แบบนี้เนี่ยก็คือชนิดหนึ่งของฟรีคิกนั่นเอง ซึ่งหลักๆมันก็มีอยู่สองแบบ ก็คือ direct free kick หรือฟรีคิกโดยตรง ที่เป็นเหมือนการให้โทษหนัก กับ indirect free kick หรือฟรีคิกโดยอ้อม ที่เป็นเหมือนโทษเบานั่นเอง ซึ่ง direct free kick เนี่ยก็คือการฟรีคิกที่เกิดจากการฟาวล์จากการปะทะโดยตรง หรือจากการฟาวล์หนักๆนั่นเอง ซึ่งมันจะทำให้เราสามารถยิงประตูได้เลยโดยตรงจากการตั้งฟรีคิกแบบที่เราเห็นกันอยู่บ่อยๆ ซึ่งถ้าเกิดไปฟาวล์ในกรอบเขตโทษก็จะกลายเป็นจุดโทษนั่นแหละ แล้ว indirect free kick ล่ะ ฟรีคิกโดยอ้อมนั้นมักจะเกิดจากการฟาวล์ในเชิงเทคนิคซะมากกว่า หรือจะเป็นการเล่นที่อาจจะก่อให้เกิดอันตรายก็ได้ อย่างเช่นการยกเท้าสูงเหนืออก อย่างในวิดีโอที่เราเปิดให้ดูเป็นต้น ถึงแม้ว่าการปะทะจะยังไม่ได้เกิดขึ้น แต่การเล่นแบบนี้มันเป็นอันตราย ผู้ตัดสินก็จะลงโทษโดยการให้ indirect free kick กับฝั่งตรงข้าม ซึ่งการฟรีคิกโดยอ้อมเนี่ยจะไม่สามารถยิงประตูได้เลยโดยตรงจากการตั้งเตะ จะต้องเกิดการสัมผัสหนึ่งครั้งก่อนการยิง ซึ่งส่วนใหญ่เราก็จะเห็นว่าอาจจะมีผู้เล่นอีกคนนึงมาเขี่ยบอลให้ก่อน แล้วถึงจะค่อยยิงเข้าไป มันถึงจะนับว่าเป็นประตู ทีนี้เอาจริงๆการตั้งฟรีคิกทั้งสองแบบก็เกิดขึ้นให้เราเห็นอยู่ตลอดเวลา แต่เราไม่ได้สังเกต เพราะอย่างการล้ำหน้าผู้ตัดสินก็จะเป่าให้เป็น indirect free kick เหมือนกัน สังเกตได้ว่าถ้าเป็นฟรีคิกโดยอ้อมเนี่ย ผู้ตัดสินจะชูมือค้างเอาไว้จนกว่าฝั่งที่ได้ฟาวล์จะได้เตะ ทีนี้การตั้งเตะฟรีคิกในกรอบเขตโทษเนี่ย ก็จะเกิดขึ้นเมื่อผู้ตัดสินเป่าให้ฟรีคิกโดยอ้อมในกรอบเขตโทษนั่นเอง ซึ่งมันก็จะเกิดขึ้นได้จากหลายกรณี แต่ส่วนใหญ่ก็มักจะเกิดขึ้นกับการทำผิดกฎของผู้รักษาประตูซะมากกว่า อย่างเช่น ผู้รักษาประตูเคลื่อนที่เกินสี่ก้าวขณะที่ถือบอลอยู่ หรือกองหลังใช้เท้าส่งบอลคืนโกและโกดันใช้มือรับ หรือโกปล่อยบอลออกไปแล้วและดันจับบอลขึ้นมาใหม่ หรือจะเป็นเพื่อนร่วมทีมทุ่มบอลให้โกจากขอบสนามและโกดันใช้มือรับโดยตรง เป็นต้น ซึ่งสถานการณ์พวกนี้เนี่ยมันก็ไม่ค่อยเกิดขึ้นให้เราเห็นกันอยู่บ่อยๆอยู่แล้วนั่นแหละ ซึ่งสถานการณ์ที่น่าจะเกิดขึ้นบ่อยที่สุดก็น่าจะเป็นเวลาที่กองหลังโดนอีกฝั่งหนึ่งบีบเข้ามาเลยทำให้ต้องรีบเตะบอลส่งคืนโก แต่บอลมันดันพุ่งแรงและไปในทิศทางที่แบบอาจจะทำให้กลายเป็นการ own goal หรือทำเข้าประตูตัวเองเนี่ย ผู้รักษาประตูเลยต้องรีบตัดสินใจใช้มือปัดออกไปแล้วค่อยมาเสี่ยงเอากับลูกฟรีคิกดีกว่า เพราะไม่งั้นถ้าปล่อยไปมันก็เป็นประตูแน่ๆใช่ไหมล่ะ นอกจากสถานการณ์ที่ว่าเนี่ยมันก็ไม่ค่อยจะมีอะไรให้เห็นกันสักเท่าไหร่แล้วแหละ เพราะความผิดพลาดเหล่านี้มันไม่ควรจะเกิดขึ้น ผู้รักษาประตูเองก็ต้องจำกฎพวกนี้เอาไว้ให้ขึ้นใจ แต่พอมันเกิดขึ้นแล้วเนี่ยมันก็จะกลายเป็นฟรีคิกในกรอบเขตโทษอย่างที่เราเห็นนี่แหละครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับคำถามแฟนบอลในวันนี้หากท่านผู้ชมคนไหนชอบเรื่องราวแบบนี้อีกก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไปกับ Football World ด้วยนะครับ และถ้าอยากรู้เรื่องราวอะไรอีก ก็อย่าลืมคอมเมนต์กันมาข้างล่างได้เลยสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ